ไม่อยากโดนจับก็วิ่งให้ทันและนี่คือCOR-45ใส่ตี้ลงใน Warzone เป็นสายตรวจจะเป็นยังไง มาดู คุณแทนคุณแทน ลงรถลงรถ เดี๋ยวผมเอาโล่กันให้
โดน
เอามา หลัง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 คุณแทนหลังหลังหลัง เข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เลือดไม่พอ ลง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 จับจับ มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว โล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 เข้าไปดิ ในบ้านในบ้าน เรียบร้อยเรียบร้อย แทนใช้ เครื่องยิง ติดอาวุธ
ทราบ การยิงิ
ย งล้อไปทหาร
หยุดเดี๋ยวนี้
จอด คุณแทนใช้ปืน ประจำ ป้อมยิงล้อเพื่อสกัดการหยุด อย่าพึ่งนะ
ทราบ
เขาจอดรถแล้วเขาทำการจอดรถแล้ว เขาสลับรถเขาสลับรถ
เขาเปลี่ยนรถ ทำการยิงล้อ
สกัด ยิงล้อยิงล้อเพื่อสกัด ยางระเบิดแล้วหนึ่ง เบรกเบรกเบรก
หยุดเดี๋ยวนี้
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 อย่าขัดขืน
หยุดเดี๋ยวนี้
คุณแทนขึ้นขึ้นขึ้น
การยิงล้อ
สกัดสกัดสกัด ยางระเบิดแล้วหนึ่ง
ต่อสู้ต่อสู้
เขาต่อสู้เขาต่อสู้
ลงจับครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจับคุมไว้จับคุมไว้
ปุ๊บ
จับคุมไว้ก่อนเพื่อนมันอยู่ไหน
Enemies dropping into the AO.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ